โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับผมแต่ว่าผมแค่จะมาลงโหมดปฏิบัติการร่วมเฉยๆนะครับอ่านี่โหมดนี้นะครับซึ่งผมก็จะลงที่ระดับความยากนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้อุปกรณ์ระดับ ssr มาหรือเปล่าซึ่งก่อนที่เราจะไปลงเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเราอย่าลืมกดใช้ชิปเสบียงร่วมอันนี้ด้วยนะครับผมอันนี้เผื่อใครที่ไม่รู้หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับชิปเสบียงร่วมตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรากดใช้ก่อนที่จะเข้าไปเล่นในโหมดปฏิบัติการร่วมนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสได้ไอเทม drop มากขึ้นสองเท่านะครับคือมันไม่ใช่ว่าไอเทมจะ drop สองชิ้นนะเออแต่มันแค่แบบเพิ่มโอกาสในการ drop ไอเทมดีๆเนี่ยมากขึ้นเฉยๆนะครับเวลาที่เรากดใช้เนี่ยมันก็จะมี buff มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปกล่องเนาะก็แนะนำว่าให้กดก่อนเข้าไปในโหมดปฏิบัติการร่วมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยมันจะกดใช้ไม่ได้นะแล้วชิปอันนี้เนี่ยมันก็สามารถกดใช้ได้หลายๆใบในทีเดียวนะครับอย่างเมื่อกี้ผมกดใช้มันเป็นเลขหกใช่ไหมเดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกหนึ่งใบนะครับเนี่ยผมใช้ไปแล้วนะใบหนึ่งมันก็จะ stack ไว้เป็นเก้าชั้นนะครับผมซึ่งเวลาที่เราไปเล่นโหมดปฏิบัติการรอบนึงเนี่ยเราจะเปิดได้สามกล่องเนาะคือบางด่านเนี่ยมันขึ้นว่าสี่กล่องก็จริงนะครับแต่ว่ากล่องที่สี่เนี่ยมันจะเป็นกล่องฟรีนะเออจริงๆมันมีกล่องแท้ๆน่ะแค่สามกล่องในแต่ละด่านนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โหมดนี้ผมแนะนำว่าถ้าพลังของตัวละครเราไม่ได้เยอะจริงๆเนี่ยแนะนำให้หาสาย heal ในตี้เราสักคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าจับคู่แล้วไม่เจอสาย heal เนี่ยก็กดยกเลิกไปก่อนก็ได้นะครับคือสุ่มไปจนกว่าจะเจอคนที่เล่นสาย heal ด้วยหนึ่งคนเนาะเอออันนี้จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือของผมเนี่ยเป็นแบบสายโจมตีหมดเลยนะเออไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าด่านนี้มันก็แบบค่อนข้างโหดนิดนึงเนาะถ้าไม่มีตัว heal เนี่ยมันจะเล่นลำบากนะครับโอเคปั่นอย่างเดียวนะฮะจังหวะนี้ <laughs> ตอนนี้ค่าพลังของผมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับผมส่วนคนอื่นๆนี่ไม่รู้เหมือนกันนะยิงไปครับอ่ะเวลาที่มันมีเกราะอะไรแบบนี้เราก็ต้องใช้อาวุธเจาะเกราะด้วยนะฮะโอเคฟันเกราะให้แตกก่อนค่อยกลับไปใช้อาวุธอ่า ดี พี เอส ก็ได้นะครับโอเคแตกแล้วผมก็จะใช้ปืนยิงเพราะว่าซาเมียเนี่ยเป็นอาวุธ ดี พี เอส นะครับผมมันจะทำ damage ได้ดีกว่าอ่าใช้เคียวของคิงนะเออทุบไปทีนึงเกราะมันแตกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเอ้ยลืมเปลี่ยนอาวุธอ่ะแล้วก็ปั่นครับผมปั่นอย่างเดียวถ้าปั่นอันนี้ของซาเมียเนี่ยแรงมากนะฮะดูเพลินๆอาจจะดูแบบเอ้ยทำไมมันเลือดไม่ค่อยลดเลยวะอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันแรงมากเลยนะอ่านี่นะครับเวลาที่เราเปิดกล่องที่เป็นแสงสีฟ้าแบบนี้จะมีโอกาสได้อุปกรณ์สีส้มด้วยนะครับโอเคได้เกาะไหลสีม่วงมานะครับซึ่งผมได้แล้ว <laughs> มันไม่ได้ใช้เลยนะครับอุ้ยโดนยิงแล้วดูเลือดเพื่อนเราดีคือยังไม่ถึงบอสเลยทุกคนจะตายกันหมดแล้ว <laughs> โอ้โหแต่ละคนชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อน <laughs> หัวจะปวด ข้อเสียของการสุ่มมาก็นี่แหละฮะ คือมันเล่นยากเนาะ แนะนำว่าให้มากับทีมหรือว่าคนในกิลด์เราดีกว่า เออ ให้หาคนมาแบกเนาะ มันจะผ่านได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าความยากระดับหกเนี่ยคือ damage มันแรงมากๆเลยนะ ต้องพลังสัก สองหมื่น อ่ะ ผมว่าถึงจะโอเคนะ สองหมื่น บวกๆนะครับ ทั้งสี่คนเลย น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น เพื่อนลุยไปก่อนแล้ว สาย heal ก็ไม่มีครับผม เอ้ยมีอยู่ มี มีคนเล่น heal อยู่ อ่า มีวาง heal เอ้ย ชุบ ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อน เออ โอเค ขอเก็บเกรด ulti แล้วก็ใช้คิงเจาะเกาะนะครับ ulti ของคิงเนี่ยทำลายเกาะได้ดีมากนะครับ ส่วนใหญ่คิงเนี่ยผมจะเอาไว้ใช้แค่กด ulti แล้วก็กด skill อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันทำลายเกาะได้เนาะ แต่ถ้าเราตีธรรมดา มันทำ damage ได้แบบค่อนข้างช้านะ แต่ถ้าเกิดว่าตีให้มันจบ combo อ่ะ combo สุดท้ายของคิงแรงนะ ปั่นต่อ <laughs> ปั่นอย่างเดียวครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปั่นอย่างเดียว โอ้โห โคตรถึกอ่ะ อ๋อ กว่าจะตาย นี่ขนาดยังไม่ถึงบอสนะเนี่ย ท้องได้ไหม ไม่ drop คือโหมดนี้เนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเล่นถึงบอสก็ได้นะทุกคน คือมันจะมีวิธีการฟาร์มอยู่นะ ก็คือว่าเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเราเปิดแค่กล่องแรกก็พอนะครับ เปิดกล่องแรกกล่องเดียวเลย แล้วก็กดออกนะครับ อ่า โหมดนี้เนี่ยมันจะหักพลังงานของเราตามกล่องที่เราเปิดนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วเราไม่เปิดกล่องเนี่ย พลังงานเราก็ไม่หักนะครับ ไม่โดนหักเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบไม่อยากเล่นถึงบอสอะไรเงี้ย เปิดแค่กล่องเดียวแล้วก็กดออกได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องถามเพื่อนด้วยนะ บางทีเราไปสุ่มเจอกับคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วไปกดออกอ่ะ เออ เขาคนอื่นอาจจะหัวร้อนก็ได้นะ เพราะว่าแบบไม่ช่วยเขาอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้เอาไว้นัดทำกับทีมดีกว่านะครับ นัดกันนะว่าเออกล่องแรกมาเนี่ย กล่องแรกเสร็จแล้วกดออกนะเพื่อนอะไรอย่างงี้ มันจะได้ไม่ลำบากคนอื่นนะครับผม เดี๋ยวผมขอใช้ซาเมียเก็บเกรดก่อนนะ ให้ ulti เต็มก็จะได้สับไปใช้ของคิงนะครับ ซาเมียยิงเกาะไม่เข้าเลยนะ ถ้าแบบเนี้ย <laughs> อันนี้ผมใช้เก็บเกรดเฉยๆ โอ้ยโดนปัด เอ้ยเพื่อนจะตาย เติมเลือดบ้างเพื่อน ฮัลโหล อ้าวเกาะแตกแล้ว โอเค ถ้าเกาะแตกแล้วก็ใช้ของ nemesis ไปเลยฮะ เพิ่มเลือด ยิงยิงแล้วก็ slow ครับผม อ้าว slow ไม่ติด โอเค ติดแล้ว ยะ อึ๊บ อุ้ย หลบไม่ทัน ใกล้ตายแล้ว เหลืออีกนิดเดียว เออ เอาเกาะมาอีกแล้ว คิงไปสิครับ ulti คิง แล้วก็ฟาดไปทีนึง ไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน มานี่ก่อน อ่า ทุบ ทุบ เอื้อ อีกนิดเดียว โอเค ตายแล้ว ไปเพื่อน ลุย มี relic อะไรยัดให้หมด ซาเมียไปก่อนเลย โอ้โอ้นั่นไงเพื่อน เพื่อน เพื่อนจะตาย หลบด้วยเพื่อน เอา แล้วมีคนยืนเฉยๆอีก โอ้โห อย่า อย่ามาหลุดตอนนี้นะ ไปเติมเลือดก่อนเพื่อน เติมเลือดก่อน บอสยิ่งยากอยู่ด่านเนี้ย พอหมดแล้วก็ อ้าว ว่าจะเตะทีนึงอะ เตะไม่ทัน อย่าทุบ สวย หลบได้ skill ไปก่อนฮะ ซาเมียยิงไปด้วย ช็อตสายฟ้า ยัด skill ไปอีก ก็ โอ้ย ปั่นครับปั่นเกาะมาแล้ว คิงมายังโอเคคิงมาแล้ว ทุบไปครับ skill หนึ่ง เกาะแตกเกาะแตกสวย โอเคติด stun ปั่นครับผมทีนี้ ลุยเพื่อนซัดมันเออเวลาที่มันไม่มีเกาะใช้อาวุธที่เป็น damage ตีนะครับอย่าไปใช้พวกอาวุธทำลายเกาะตีนะมันทำ damage ได้แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ดูดิเอ้ยไม่ไม่อันนี้ถูกแล้วลืม เกาะมันยังไม่แตก โอเคอ่านี่พอเกาะแตกปุ๊บให้เราเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ไม่ใช่ทำลายเกาะนะ แล้วก็ยิงไปเลยครับ โอเคเหลือสองหลอดแล้วครับผมตอนนี้เฮ้ยมันจะทุบเอื้อโอ้โหเกือบตายเพิ่มเลือดแป๊บเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อน โอ้ยกดผิด ไปครับต่อ <laughs> เกือบตายเกาะแตกไปแล้วใช่ไหมฟาดครับผม มาอ้าวหาย เฮ้ยเตรียมขึ้นบันไดครับทุกคนเตรียมโดดเตรียมโดดโอเคโดดเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บโอ้ย มันลงช้าโอเค ดีนะที่ไม่โดน skill เมื่อกี้นะฮะ โอ้ยหลบไปไหนหลบไปไหนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง ยิงไปทีนึงโอเค เกาะมาอีกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยโอ้ยสวยแล้วตีโอ้โหเกือบตายเพิ่มเลือดก่อน เอาชัวร์ไว้ก่อนนะฮะขี้เกียจเล่นหลายรอบ โอ้โหแล้วพอจะใช้ skill หายอีกแล้ว <laughs> โอเค มารออยู่บนนี้ปลอดภัยพอมันไต่ไปอย่างเงี้ยถ้ามีเครื่องร่อนอ่ะจะดีมากเออกระโดดหลบนะครับเห็นไหมเราจะไม่โดน skill นี้นะเผื่อใครไม่รู้วิธีหลบนะครับผม โอเค ไปไหน slow ไว้ก่อนอ้าวหายอีกหายอีกขอ slow ทีนึงขอ slow ทีนึงเลือดสองหลอดอ่ะทำไมมันลดยากลดเย็น <laughs> ปั่นครับผม โอเคเหลือหลอดสุดท้ายแล้วใกล้ตายแล้วลบ สวย นี่ฮะปักเสาของ nemesis ไปทีนึง ulti ซาเมียมาอีก แล้วเกราะมาตอนใกล้จะตายแล้วด้วย ปั่นเอาเกตก่อนนะฮะ ลุยลุยลุยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหใช้ท่านี้อีกแล้ว slow ได้อ้าวไม่โดน <laughs> เฮ้ย slow ไม่โดน อึ๊บเออ โอเคเออ โดนระเบิด หลบก่อนหลบก่อนไปเลยโอเคโดนหลบครับผม เอื้อโอ้โหตกก่อน <laughs> แดดไม่ทัน damage อย่างแรงอ่ะยิงไปทีหนึ่ง ยัดไปอีก ยัดไปอีก แล้วก็ปั่น ปั่น โอเคครับผม น่าจะผ่านฉลุยแล้วรอบนี้ เรียบร้อยนะฮะ ผ่านสักที <laughs> โอเค กว่าจะผ่านนะครับผม อ่า แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเปิดเนาะ บัฟผมมันก็จะลดลงไปนะครับ อ่า เหลือหกนะครับ ด่านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเปิดได้สามครั้งนะครับผม ชิปเสบียงร่วมอันนึงเนี่ยก็จะเปิดได้สามกล่องเนาะ มันก็จะลดทีละสามนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องฟรีนะครับผม เหมือนเป็นของแถมอะไรประมาณนั้น ซึ่งรอบนี้ก็อย่างที่เห็นครับผม เกลือ <laughs> ไม่ drop อุปกรณ์สีส้มอะไรให้เลยนะฮะ ได้แค่สีม่วงมาอันเดียวเองเนาะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้มาสั้นๆบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็แบบเป็นคลิปความรู้ทั้งช่องแล้วเนาะ <laughs> เออ ก็มาผ่อนคลายกันสักคลิปสองคลิปแล้วกันนะวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ